สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เฮามากินข้าวครับผม มีอย่างแน่ครับ ตำหุ่งครับผม หมกแม่เป้งมดแดงครับ อันนี้คือ แกงผักขี้เหล็กครับผม นี่ ทอดปลานิลกับปลาค่อครับ นี่ครับ นี่ครับ ข้าวกล่องหนึ่งเลยครับ กินข้าวด้วยกันนะครับ แซ่บๆครับผม วันนี้อาจจะแปลกจักหน่อยครับ เพราะว่าตัดผมใหม่ครับผม <laughs> ทรงสินี่จักหน่อยครับ เพราะว่าตัดผมมาใหม่ครับ สถานการณ์เพิ่นให้เปิดร้านตัดผมนะครับ แกงผักขี้เหล็กบ้านๆครับผม ทอดปลาค่อครับ ทอดปลาค่อปลานิลกินตำหุ่งแซ่บๆครับ
ถือไป
หมกแม่เป้งมดแดงครับเนี่ยครับ นี่ถุงผักครับ ถุงผัก
อยากกินเลย
ปลาค่อต้มใหญ่ครับ อากาศร้อนครับผม คือเก่าเสียงพัดลมครับ แกงผักขี้เหล็กบ้านๆครับผม อีสานบ้านเฮา แกงแบบบ้านเฮาครับ ใส่บักขาผักอีตู่ มากินแกงผักขี้เหล็กนำกันนะครับ ทุกคน แกงผักขี้เหล็กครับ มาครับ เข้ากันครับ แซ่บๆ ครับ ก็ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกการคอมเมนต์นะครับ ทุกการรับชมนะครับเนาะ ขอบคุณหลายครับที่เป็นกำลังใจให้นะครับเนาะ ต่อไปจะเป็นเมนูหยังก็ติดตามนะครับเนาะ ก็ฝากช่องดอกเข็มครับด้วยนะครับ มื้อนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ